สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดกันในเรื่องของโรคธาลัสซีเมียค่ะ โรคธาลัสซีเมียนะคะ ก็คือโรคโลหิตจางชนิดหนึ่งที่เกิดจากเม็ดเลือดแดงผิดปกติทำให้ผลิตเม็ดเลือดแดงได้น้อยลง มีเม็ดเลือดแดงที่อายุสั้นลงนั่นเองค่ะ แล้วก็แตกง่ายด้วย ในคนปกตินะคะ เม็ดเลือดแดงจะมีอายุราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ แต่ในคนที่เป็นธาลัสซีเมียนะคะ อาจจะลดลงเหลือประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันนั่นเองค่ะ และก็สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมโดยแบบยีนด้อยค่ะ จากการที่เกิดความผิดปกติของยีนในการสร้างฮีโมโกลบินที่เป็นสารสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดงนั่นเองค่ะ ธาลัสซีเมียนะคะก็มีด้วยกันสองชนิดก็คืออัลฟาธาลัสซีเมียและก็เบต้าธาลัสซีเมียนั่นเองค่ะ โดยมีระดับความรุนแรงของอาการแตกต่างกันตามความบกพร่องของสายฮีโมโกลบินที่ได้รับจากพ่อและก็แม่ ซึ่งสามารถแบ่งระดับความรุนแรงได้ถึงสามระดับเลยนะคะ ระดับที่หนึ่งนะคะ ระดับรุนแรงมาก ในระดับนี้นะคะก็จะมีปัญหาค่อนข้างที่จะมากเลยค่ะ แล้วก็ในคนที่ตั้งครรภ์นะคะ ก็จะมีความเสี่ยงที่ทารกในครรภ์จะเสียชีวิตได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนั่นเองค่ะ อาจจะมีอาการไม่อยากอาหาร ซีดรุนแรง ตัวตาเหลือง หรือมีภาวะดีซ่าน ในระดับนี้นะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับเลือดอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะในกลุ่มนี้นะคะ พอใกล้เวลาที่จะต้องไปให้เลือดก็จะเริ่มรู้สึกได้เลยค่ะว่าตัวเรานะคะ ไม่ค่อยจะมีแรง มีความจำเป็นที่จะต้องลางาน ลาเรียน เพื่อที่จะไปให้เลือด เพราะถ้าหากเลือดออกไปนะคะ ก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อตัวเองเลยค่ะ อาจจะมีอันตรายต่อตัวเองด้วยซ้ำ ระดับที่สองนะคะ ก็คือความรุนแรงระดับปานกลางค่ะ ในระดับนี้นะคะ อาจจะต้องมีการรับเลือดเป็นครั้งคราวเท่านั้นค่ะ หรือในบางคนนะคะ ก็อาจจะต้องทานยาขับเหล็ก อาจจะมีภาวะซีดเล็กน้อย เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย เกือบตลอดทั้งวันเลยค่ะ จะไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานหรือการเรียนสักเท่าไหร่ค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะ ก็อาจจะเข้าสู่วัยหนุ่มสาวได้ช้ากว่าคนอื่นๆ ยังมีในเรื่องภาวะม้ามโตได้ด้วยค่ะ แล้วก็ในกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือระดับที่สามนะคะ ความรุนแรงน้อยในระดับนี้นะคะ อาจจะมีภาวะโลหิตจางเล็กน้อย อาจจะมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยล้า หรืออาจจะไม่มีอาการปรากฏใดๆเลยก็ได้ค่ะในกลุ่มนี้นะคะ ก็สามารถยังใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไปเลยค่ะ ซึ่งการปฏิบัติตัวในคนที่เป็นธาลัสซีเมียก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะ ก็คือกลุ่มคนที่เป็นธาลัสซีเมีย แล้วก็กลุ่มคนที่เป็นพาหะ ในกลุ่มคนที่เป็นธาลัสซีเมียนะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารหรือวิตามินที่มีแร่ธาตุเหล็กสูง เช่น ตับม้ามเลือดเครื่องในสัตว์ต่างๆหากมีไข้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องไข้ค่ะเพราะว่าไข้นะคะก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายการป้องกันภาวะนี้นะคะก็ควรที่จะทานยาลดไข้แล้วก็รีบไปพบคุณหมอนั่นเองค่ะหากใครนะคะวางแผนเรื่องการมีบุตรจำเป็นค่ะที่จะต้องพบคุณหมอเพื่อวางแผนก่อนและในกลุ่มคนที่เป็นพาหะธาลัสซีเมียนะคะการปฏิบัติตัวก็เหมือนกันก็คือหากต้องการวางแผนที่จะมีบุตรก็ควรที่จะปรึกษาวางแผนเรื่องการมีบุตรอย่างปลอดภัยเพื่อป้องกันการส่งต่อพาหะธาลัสซีเมียไปยังลูกหลานในอนาคตหากตอนนี้นะคะใครกำลังมองหาตัวช่วยเสริมในการดูแลเกี่ยวกับสุขภาพต้องการบำรุงเลือดเลือดจางผลิตภัณฑ์ที่จะแนะนำก็คือตัวยูมินั่นเองค่ะซึ่งมีสารสกัดจากสารฟูคอยแดนจากสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะมีผลงานวิจัยทางการแพทย์มากกว่า หนึ่งพัน ฉบับว่าช่วยกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดในร่างกายแล้วก็ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดได้ค่ะ